แต่งงานกันไหมอะ ฮะ ไม่เอาอะเอ๊ะ เมื่อกี้ฉันพูดว่าอะไรนะ แต่งงานกันไหม แต่งค่ะ
คุณบ้าไปแล้วเหรอ
บ้า ไม่เคยบ้าอย่างนี้มาก่อนด้วย บอกฉันมาว่าเธอชอบฉัน เธออยากจะคบกับฉัน แค่นั้นนะทุกอย่างจบ
เพื่อนมาบอกคุณว่าร
อบนี้กูเลิกกับมันจริงๆแล้วนะ
อาทิตย์ต่อมา
<laughs> กูไม่ได้เลิกหรอกกูโกหกมึงไปอย่างนั้นแหละกลับไปเป็นหมาเหมือนเดิมเถอะนะ
ไม่มึงทำให้พวกกูเป็นหมาอีกรอบนึงเพชรดีกีเต็มบ้านกูแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เก
วิชาคอมหรือวิชาแนะแนว
ง่ายง่ายจัดๆเลยว่ะกูชอบวิชานี้มากๆเลยอ่ะอยากเล่นคอมว่ะอยากเล่นเกม
วิชาคณิตหรือวิทยาศาสตร์
อย่านอนหลับดีๆนี่เองนอนแสบๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
ฉันโรโนอาโซโลฉันมาซื้อดาบ
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว no โซโลมึงมาถามซื้อดาบกับเด็กผิดคนแล้วล่ะเพื่อนและคำตอบสุดท้ายที่จะตอบมึงคือหมด ครูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเวลานักเรียนเห็นขยะแล้วทำไมไม่เก็บกัน
แล้วครูเห็นทำไมครูไม่เก็บล่ะครับเพื่อนทุกคนในห้อง
ตำนานเรื่อง กูเป็นครูกูก็อ่านไม่ออกอ่ะผมไม่ผิดนะครูกูให้เวลาแค่ห้านาที
ไปโรงเรียนแล้วเหนื่อยมากเหนื่อยเพราะเรียนและทำการบ้านไม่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 เหนื่อยเพราะเดินขึ้นบันได
ใช่ใช่นี่แหละเหนื่อยสุดๆไปเลยอ่ะตอนอยู่ม หกนะโรงเรียนผมอยู่ชั้นสี่นู่นน่ะ
เฮ้ยเพื่อนมึงก็ทำอาหารอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อแน่นอนเพื่อนอูมามิแน่นอน เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
แปดปีผ่านไป
มาแล้วครับผมนี่มึงอาบน้ำหนึ่งแปดปีเลยเหรอเพื่อน
อาจารย์บอกว่าโรงเรียนเหมือนบ้านหลังที่สองสิ่งที่เพื่อนผมทำ
ผมมาโรงเรียนเพื่อตามหาความฝันใช่ครับถ้าโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองผมก็จะนอนแบบนี้แหละครับเพราะที่บ้านผมก็นอนแบบ
ผมที่ในที่สุดผมก็ตามหาเพลงที่แล่นอยู่ในหัวผมมาตลอดแต่ไม่รู้ว่าเพลงอะไรจนเจอนึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วเพื่อนเอ้ยฉันตามหานายมานานแสนนานกว่าจะได้เจอก็สิบปีเข้าไปแล้วกูแก่แล้วแต่กูยังจำมึงได้ เมื่อแฟนชมผมว่าทำอาหารอร่อยจังภาพที่คิดในหัว
ผงนัวผงนัวผงนัวแล้วก็ใส่ผงนัวใส่หลายแสบหลายเด้อ
คนที่เล่นไมค์ครับปากกลัว
บันไดมีแค่เนี้ยจะให้กูขึ้นยังไงวะถ้ามาเล่นในชีวิตจริงนี่กูเล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย
เมื่อศัตรูในเกมยิงคุณตุยไปแล้วแล้วเก็บปืนลายอนิเมะของคุณไปความรู้สึกของคุณ
ปืนข้าใครอย่าแตะกูจะตามล่ามึงและเก็บปืนในแม่กูคืนมาให้ได้กูตามไปตั้งสองพันนะ
เมื่อคนอื่นนอนดึกคุยกับแฟนนั่งทบทวนตัวเองแล้วก็ร้องไห้ผมในตอนดึกๆ
อืมมีอะไรแซ่บๆในตู้เย็นกินไหมนะ
ชักหิวขึ้นมาแล้วสิตีสองตีสามเนี่ยใช่ครับผมไม่สนอย่างอื่นนอกจากของกินตอนเวลากลางดึก ปู่ที่ชมผมว่าผมเรียนเก่ง
อืมเก่งมากๆเลยหลานชาย
ผมที่ลอกเพื่อนมา
เออดีจังเลยอะ <laughs> อยู่ดีๆกูได้รับคำชมเฉยกูลอกเพื่อนมาทั้งดุนเลยแหละ